เรามารู้กันก่อนนะว่าปอดเราเนี่ยหน้าที่สำคัญคือการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์เมื่อเราหายใจเข้าไปปุ๊บออกซิเจนเข้าไปเข้าไปลึกถึงถุงลมเลยแล้วก็แพร่เข้าไปในกระแสเลือดเลือดก็เอาออกซิเจนไปส่งอวัยวะต่างๆใช้เสร็จก็เป็นคาร์บอนไดออกไซด์ก็เราก็หายใจออกคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่สิ่งแวดล้อมอ่ะอันนี้ถ้าเกิดว่าปอดทำงานไม่ดีมันก็เอาออกซิเจนเข้าไปได้น้อยอวัยวะต่างๆก็เป็นไงคะใช้ออกซิเจนน้อยเออโดนแบบใช้ออกซิเจนน้อยไม่ค่อยได้พัฒนาอวัยวะต่างๆก็ทำงานได้ไม่เต็มที่งั้นปอดสำคัญมากอันนี้คือแค่หน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สนะมันมีอีกหลากหลายค่ะเช่นเอ่อเรื่องระบบภูมิคุ้มกันปอดก็เป็นตัวช่วยนะตรงเยื่อหุ้มปอดเนี่ยจะมีเม็ดเลือดขาวชนิดนึงเออมันจะสร้างไว้คอยดักพวกสารพิษที่เข้ามาพวกเชื้อโรคที่เข้ามางั้นคือปอดก็หน้าที่ทั้งภูมิคุ้มกันหน้าที่ทั้งแลกเปลี่ยนแก๊สปอดที่ดีเลยนะต้องแบบยืดหยุ่นเหมือนฟองน้ำอ่ะแล้วก็เป็นสีแบบเออชมพู ไม่ใช่ดำอีซึ่งปอดเนี่ยความจุของปอดเนี่ยมันจะลดลงตามวัยอยู่แล้วค่ะคือพีคสุดเลยอายุยี่สิบเองนะเออเด็กอายุยี่สิบตอนเข้ามหาลัยเนี่ยนะคือปอดพีคสุดโอ้โหเล่นบอลได้ไม่เหนื่อยไม่อะไรเลยอ่ะของผู้ชายเนี่ยก็จะพีคเนี่ยความจุของปอดก็จะประมาณหกสิบ หกสิบมิลลิลิตรต่อกิโลอ่าแต่ของผู้หญิงจะสักสี่สิบห้าผู้หญิงจะมาแข่งกีฬากับผู้ชายความจุปอดเราต่างกันการติดเชื้อเยอะที่สุดเมื่ออายุเพิ่มขึ้นคือปอดค่ะสังเกตไหมคนเสียชีวิตอ่ะปอดติดเชื้อเดี๋ยวไปนอนโรงพยาบาลปอดติดเชื้อพออายุเยอะๆขึ้นน่ะงั้นดูแลปอดให้ดีๆเลยค่ะ